ก่อนนะ
เออ
โอเค
เราร้อง ไอ้เพลงขึ้นต้นไงวะ โอเค
ขอเสียงปรบมือให้พี่ชายด้วยครับ
แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุด
ถือว่าเสียงดี
มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดี
เออ
วูวีต้องมีวูวีหน่อย
นี่มีสมาธิกับการถ่ายคลิปวิดีโออยู่ เดี๋ยวพี่เกตขึ้นก่อนนะ
อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใคร ความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าเคยมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขานั้นก็มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า แต่เพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา โอ้ แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านด้วยเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง เพราะฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ โอ้ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ
เออสุดยอด ได้
ฉันได้พบเธอก็ไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้ ที่พบเธอ ได้ไกลถึง
อย่าดำน้ำ
ไกล ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร เกมมา จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้เพราะเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆ
เฮ้ยอันนี้แบงค์กาโม่เหรอ
นี้หรือพรุ่งนี้
รู้ว่าแบงค์จริง
จะทำให้เธอมั่นใจ
ใจใจ
แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้เพราะฉันพอจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆที่วันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้ว่าถึงแม้เวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกดีๆ
โอเค